สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับ วันนี้ ช่างปุ้มนะครับลุงปุ้ม ก็จะนำเสนอ สอนแล้วก็แนะวิธีการซ่อม รองเท้า jogging อย่างนี้นะครับ ซึ่งขาดบริเวณนี้เห็นไหมครับ ชัดๆเลยนะครับนี่นะที่ขาดอยู่นะครับ เราจะเย็บ รอบนี้นะครับโดยเบื้องต้นเราจะต้องติดกาวก่อนนะครับมีไปทั้งสองข้างเลยด้านนี้ก็มีนะครับเห็นไหมฮะ ขาดนี่ก็เริ่มจะหลุดแล้วฮะแล้วก็บริเวณนี้นะครับทีนี้เราจะเย็บรอบโดยใช้เอ็นใสนะครับ จริงๆการเย็บนะมันมีอยู่ สองแบบนะจะเย็บข้างล่างก็ได้แต่ว่าพื้นตัวนี้ไม่เหมาะสมในการจะเย็บข้างล่างนะครับนั้นเหมาะที่สุดคือต้องเย็บขอบนี้ไปนะครับตัวเราจะใช้เอ็นนะครับ 0.5 มิลนะครับผสมกับเชือกเทียนเชือกเทียนจะอยู่ด้านในนะครับเอ็นจะอยู่ด้านนอกนะครับ ครับตอนนี้ก็มาถึง ขั้นตอนการทากาวนะครับ กาวที่เราเตรียมไว้ตอนนี้ผสมเรียบร้อยแล้วนะครับก็เริ่มทาเลยนะครับ ทาให้ชุ่มทาให้ทั่วเลยนะครับอันนี้กาวจะเป็นชนิดแบบแห้งช้านะครับ เสร็จแล้วก็รอให้แห้งนะครับ ครับตอนนี้ก็ กาวแห้งแล้วนะครับแล้วก็มาเริ่มเย็บกันนะครับ เราก็มาดูก่อนว่าบางส่วนนี้กาวอาจจะยังไม่ติดทั้งหมดนะครับ ถ้าจะทำจะเย็บตรงนี้เราก็หยอดกาวเข้าไปหน่อยหนึ่งนะครับก่อนจะเย็บซ้ำนะครับ หยอดกาวตามขอบเล็กๆน้อยๆนะครับที่ยังไม่ติดนะครับ แล้วก็เย็บทับไปเลยนะครับ จะทำให้อัดแน่นยิ่งขึ้น นะครับอันนี้คือที่เห็นนี่คือเชือกเทียนนะครับ เทียน นะครับ ดึงออกมาแล้วก็มามัดกับ ตัวนี้นะครับ เรียกว่า เอ็น ตกปลาขนาด 0.5 มิลนะครับ วิธีมัดก็เหมือนกับการผูก ต่อเอ็นตกปลาทั่วๆไปนะครับ เทคนิคก็ไม่ยากสามารถไปค้นหาข้อมูลได้ใน YouTube นะครับ ผูกแล้วก็แน่นดีด้วยนะครับ แน่นปึ๊กเลยนะครับ เข็มนำไปก่อนนะครับ ตามด้วยตัวนี้นะฮะเข็มตัวนี้ก็คือ เข็มเย็บนะครับจะดึงด้ายออกมานะครับ เชือกเทียนออกมานะครับ ครับ ดึงมาแล้วนะครับแล้วเราก็ร้อยเข้าไปนะครับ เย็บไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะรอบนะครับ อันนี้ไม่ต้องวัด ไม่ต้องมีการวัด ขนาดของความยาวของเอ็นของเชือกเทียนนะครับเพราะว่ามันอยู่ในม้วนอย่างนี้อยู่แล้วนะครับถ้าเป็นการต่อนะครับอย่างนี้นะครับถ้าโดยทั่วไปแล้วก็จะมีการวัดขนาดปลายออกแต่เนี้ย ของเราไม่ต้องวัดนะครับ ไม่จำกัดนะครับแล้วก็ไม่เปลืองด้วยนะครับ นะฮะ เห็นไหมครับ ก็จะเนียนอย่างนี้เลยเห็นไหมฮะ นี่นะครับ นี่ผมเย็บไปเรื่อยๆนะครับ ครับ จนกว่าจะรอบนะครับ ครับก็ตอนนี้มาถึง ใกล้ถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ นี่ครับพอตัดภาพมาถึงช่วงนี้เลยนะครับช่วงนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เย็บไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มามัด ผูกมัด เสร็จแล้วก็เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ที่เราเย็บไปนะครับ แต่ละจุดแต่ละจุดนะครับเรียบร้อยนะครับ ครับก็จบลงไปนะครับสาธิตวิธีการ เย็บรองเท้านะครับ jogging นะครับรองเท้าวิ่งรองเท้าผ้าใบนะครับต้องเย็บบริเวณขอบไม่ได้เย็บตรงบริเวณใต้พื้นนะฮะเพราะตัวนี้ ใต้พื้นเนี่ยมันรอยปุ่มค่อนข้างเยอะนะครับเย็บค่อนข้างยากนะครับ การทำงานแต่ละอย่างเนี่ยนะครับมันต้องลงมือทำนะครับถ้าเราไม่ลงมือทำหรือว่า เราไม่คิดจะทำไม่มีจิตใจที่จะทำเนี่ยมันก็จะไม่สำเร็จนะครับ ใครที่จะเริ่มต้นเป็นช่างมือใหม่นะครับ อันดับแรกเลยก็คือความตั้งใจและลงมือทำนะครับมีตัวอย่างงานนะครับตัวอย่างงานเนี่ยจะเป็น สอนประสบการณ์ ให้ทุกคนนะครับ ได้เรียนรู้นะครับแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับแล้วก็จะเป็นไปเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมนะทุกท่านที่ได้รับชมนะครับ ขอกำลังใจ ช่วยกดไลค์ กดแชร์กดติดตามนะครับในคลิปหน้าก็จะมีตัวอย่างงาน มาสอนมาสาธิต ให้ท่านได้รับชมกันอีก นะครับถึงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าการปะ ครับการติดกาวการผสมกาวอะไรต่างๆมากมายนะครับซึ่งสามารถไปประกอบอาชีพเป็นงานอดิเรกได้นะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ เรียกว่ามหันตภัยโควิดค่อนข้างลำบากนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ